วันที่สี่ไปข้างนอกสนทนา <laughs> ไม่อ่านทำความรู้จักไหนทำความรู้จัก เราโลม
私の頭に撫でたいのですか？いいですよ。
เจ้าอยากลูบหัวของข้าได้เจ้าทำได้อ้าว ไม่ขัดขืนละ
ふーん、ふらふらするのです。
วีวีเก็บจะหลับแค่เนี้ยไม่ไม่เชื่อหรอกมันมีแค่นี้จริงดิ
私の頭、
โอ้ยบทพูดเดิม
ふーん、
ลูบหัวปั๊บ
ふらふらする
เย็นเลย
のです。
อ่ะสนทนาที่คืออะไรวะ วีวีแผลของคุณเป็นยังไงยังเจ็บอยู่ไหม เป็นยังไง ตรงไหนวะกูอ่านยังไงเนี่ย
心配してくれてありがとうございます。もう大丈夫です。
ข้ารู้สึกดีขึ้นมาก ขอบคุณที่ถาม มันทำให้ผมกลัวจริงๆที่เลือดบนแขนของคุณ โชคดีที่คุณไม่เป็นไรและดูเหมือนว่าคุณไม่ได้รับบาดเจ็บที่อื่นที่ถูกกล่าวว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมคุณถึงมีเลือดออกมา
夜寝返りを打つときに傷口を圧迫してしまったかもしれません。今後は気をつけます。
ข้าเดาว่าแขนของข้าถูกกดตอนที่ข้าพลิกตัวตอนกลางคืนข้าจะระวังตัวให้มากขึ้นอ้าวถอดเสื้อละ สนทนาต่อเลย โอ้โหเสียง
人間ってエッチなことが好きですか？
<laughs> ดูเหมือนว่ามนุษย์จะชอบเสพกามใช่ไหม ใช่ครับอ่ะไม่ใช่ดิจู่ๆวีวีก็ถามขึ้นมาไม่รู้จะตอบอะไร ก็ตอบว่าชอบครับ แค่นั้น เห็นไหมน้องหน้าแดงแล้วเนี่ย ทำไมคุณถามอย่างนั้น
毎回こういうことをする時のあなたがずっと興奮してますから。
เมื่อเจ้าทำสิ่งนั้นเจ้าจะตื่นเต้นมาก อืม รู้ได้ไงอะ อย่างน้อยก็มีบ้าง ผมเดาว่าไม่ใช่ทุกคนคุณสนใจไหมล่ะ ฮะคุณสนใจไหมล่ะ แปลกๆนะ อืม
私、ちょっと、うん、大丈夫です。
อ่ะ
こういうの、私好きじゃありませんから。
ยังไม่จบยังไม่จบ อาจจะเล็กน้อยแต่ข้าไม่ค่อยชอบ ใช่เออ
でも、ただ、痛くしてほしくないです。
มันเจ็บเหลือเกินแค่ช่วงแรกครับ เอา เอาไม่มีอะไรเลยเอาเอานอนหลับฝันดีเอา ฮะ แค่เนี้ย เอาแล้วมึงจะเปิดเรื่องมาเพื่อ ไปข้างนอกเลย
これから出かけるのですか？
เจ้ากำลังจะออกไปเหรอ
わかりました。
ตกลง บนถนน วิวิจับมือผมเบาๆ
えっと、それ、うん。
เออคือว่าข้า วิวี ดุกดิก ฮะดุกดิกเลยเหรอ วีวีดุกดิก และดูเหมือนว่าเธอต้องการจะพูดอะไรบางอย่าง
う、ううん、何もありません。
ไม่ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรหรอก วีวีจับมือผมแน่นขึ้น
行きましょう、ね。
ไปกันเลย ดึงมือ ผมมองไปรอบๆดูเหมือนว่าไม่มีใครอยู่นอกจากพวกเรา วีวีดูเหมือนกำลังครุ่นคิดอะไรอยู่ วีวีเป็นอะไรไป รู้สึกเหมือนคุณรู้สึกไม่สบาย ไม่อ้าว
ううん、ただ、傷がちょっと痛いです。
ไม่ มันเป็นแค่บาดแผลของข้า มันเจ็บนิดหน่อย
でも、耐えられないほど痛いわけじゃありません。
แต่ไม่เป็นไร
私、やはり先に行きます。
อืม ข้าไปก่อน หลังจากนั้น วิวีก็วิ่งหนีด้วยใบหน้าแดงก่ำ ผมไม่รู้จะพูดอะไร เธอแค่บอกว่าบาดแผลของเธอกำลังเจ็บแต่แล้วเธอก็เดินออกไป ผมควรเพิกเฉยและติดตามเธอไป เสียงเบาบางดังมาจากพื้นหญ้าด้านหลังเธอขณะที่เธอเดิน เฮ้ย น้องแมว ร่างที่ยืนพิงต้นไม้อยู่ห่างๆออกไปไม่มากนัก ข้าไม่รู้จะพูดยังไง สุนัขจิ้งจอกตัวนั้นอาจจะดูโง่ไปบ้างในบางครั้ง โอ้โห ด่าน้องวีวีว่าโง่ ไอแมวดำ ดูเหมือนว่าเธอยังต้องเรียนรู้เกี่ยวกับอารมณ์ของมนุษย์ ปีศาจแมวพูดก่อนจากไป อารมณ์บวกห้า ความเครียดลบยี่สิบ มีเซ็กเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยผลักวีวีลงคืออะไรอะกดออก
私を呼びましたか？
กดออก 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 กูไม่กด สนทนา คุณมีครอบครัวหรือไม่ หรือเพื่อน
うん、どこのですか？私の世界に？それか、あなたの世界にですか？
อืม ขึ้นอยู่กับว่าเจ้าหมายถึงโลกของเราหรือโลกของเจ้า
あなたの世界でしたら、私、友達が一人います。私の世界でしたら、そうですね。
ในโลกของข้า ข้ามีเพื่อนอยู่คนหนึ่ง แต่ในโลกของเจ้า ในโลกของเจ้า ข้ามีเพื่อนเพียงแค่คนเดียว แต่ในโลกของข้า เอ่อ น้ำตาปรากฏในดวงตาของวีวี วีวีเดี๋ยวก่อน อย่าร้องไห้เลย ทุกอย่างเรียบร้อยดีไหม
はい、大丈夫です。ちょっと家族が恋しくなっちゃって。
ไม่เป็นไร ข้าแค่กำลังคิดถึงครอบครัว
ですが、もう戻ることができません。
น่าเสียดายที่ข้าย้อนกลับไปไม่ได้ คุณหมายความว่าอย่างไร คุณไม่สามารถกลับไปได้ น้ำตา
私が弱すぎました。私のせいで家族が。
ข้าอ่อนแอเกินไปและคนที่ข้ารัก อ้าวมีคนที่รักแล้วเหรอ วีวีสะอื้นและเธอดูเศร้ามาก ขอโทษนะบางทีข้าไม่ควรถาม มีบางอย่างที่เกิดขึ้นกับคนที่รักของวีวีนี่จะเกี่ยวข้องกันไหม มีเซ็กเลย
私を呼びましたか？
กอดออก น้องพูดว่าอะไร
私を呼びましたか？
เจ้าเลือกข้าหรือเปล่า <laughs> เจ้าเลือกข้าหรือเปล่าไม่ได้เรียกข้าหูฝาดหรือเปล่า ทำความรู้จักก็มีแต่อันนี้เหมือนเดิม ไปข้างนอก
またで。
โอ้ยน้องน่ารักโมเดลหน้าตาเราเป็นงี้เหรอวะ อียิปต์แบบปิดตาด้วยมองอะไรอ่ะ หน้าตาไม่ ไม่น่าไว้วางใจเลยนะเหมือนไอ้นี่อ่ะไอ้หยุดเวลาเนี่ย ผมเดินไปรอบๆกับวีวีสักหน่อย อารมณ์บวกห้าความเครียดลบยี่สิบ <coughs> ความเครียดน้องออกไปหมดแล้วแต่ความรู้สึกดีกับความรู้สึกความรู้สึก กับความรู้สึกดีมันต่างกันยังไงวะเฮ้ยสนทนาต่อเลย สนทนา ทุกคืนวีวีปิดผ้าม่านอย่างประมาท ทำไมคุณถึงทำอย่างนั้นไม่มีใครจับตาคุณหรอกรู้ไหมเมื่อความตื่นตระหนกในดวงตาของเธอผมรู้ว่ามัน ไม่ใช่แค่การปิดผ้าม่าน
私は少し夜が怖いです。
ข้า
昔、よく夜に襲われましたから。
ยังยังยัง ข้ากลัวกลางคืนข้าเคยถูกทำร้ายทุกคืน มานอนกับผมครับ
と、他のこともあったので、夜が怖くなったのです。
เมื่อถึงเวลากลางคืนข้าก็กลัวทุกอย่างเล็กน้อย ก็มานอนกับผมเดี๋ยวกอด
昔はよく狐に変身してどこかで隠れてました。
ข้าเคยกลายเป็นจิ้งจอกและซ่อนตัวอยู่ที่มุมหนึ่งโอ้น่าสงสาร นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในอีกโลกหนึ่งใช่ไหมไม่ต้องกังวลมันจะไม่เกิดขึ้นที่นี่ มันเกิดขึ้นไปแล้วไม่ใช่เหรอวะ จะไม่มีใครเข้ามาทางหน้าต่างหรือประตู
わかってます。あなたがここにいてくれるのも安心できます。でも。
ข้ารู้ว่าข้าไม่สบายใจที่มีเจ้าที่นี่แต่อาจจะ
<laughs>
เสียงนี่มัน มือเลยจริงๆเลยนะน้องวีวี เออผมเข้าใจแล้ว ไม่เป็นไรคุณไม่มีอะไรอ๋อ อืมไม่เป็นอืมเข้าใจแล้วไม่เป็นไร คุณไม่มีอะไรต้องกังวล ท้องฟ้ายามค่ำคืนที่เต็มไปด้วยดวงดาวที่สวยงามมากแต่ดูเหมือนคุณจะกลัวนิดหน่อย ไม่เป็นไร อย่างไรก็ตามไม่จำเป็นต้องกลัวผมมากเกินไปผมเป็นคนดีแม่เพราะคนดี ใช่ครับผมก็คนดี
うん、怖くないように。
โอเค โอเค ข้าจะพยายามไม่กลัวเกินไป พยายามไม่กลัวเลยเหรอ
入ってもいいですか？
อ่า ข้าขอเข้าไปได้ไหม <laughs> เสียงวีวีดังมาจากนอกห้อง วีวีเปิดประตู วีวีผลักประตูเปิด แล้วเดินเข้ามาในห้อง ใบหน้าของเธอแดงเล็กน้อยและเธอกำลังสวมเสื้อ แต่ดูเหมือนว่าเธอกำลังดิ้นรนกับอะไรบางอย่าง
あの、私、
ข้า
下が、ちょっと。
ข้าแค่ นี่คือ เป็นอะไรไป ผมไม่แน่ใจว่าผมเข้าใจสิ่งที่สิ่งที่คุณพูด
私は、ただ。
ข้าแค่ยกกระโปรงเฮ้ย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 เซนเซอร์เซนเซอร์กองเซนเซอร์ ใต้กระโปรงของเธอ <laughs> ไม่มีนั่นแหละ ไม่เพียงแค่ <laughs> ที่เปียกแฉะเท่านั้นแต่ยังมีของเหลวไหลออกมาต้นขาด้วย โอ้โห เจ้าดูมันสิ
はっきり見えてますか？
ดูครับโอ้โห
え、
มือมือ
何してるのですか？
มือ มือ เจ้า
指。
เจ้าทำอะไร ด้วยนิ้วมือของเจ้า ผมสอดนิ้วเข้าไป <laughs> โดยตรงรู้สึกถึงเนื้อสัมผัสที่อ่อนโยนข้างในของเธอ ผมแค่ตรวจสอบ อย่ารังแกผม ฮะ อ๋อ ผมแค่ตรวจสอบดู อย่ารังเกียจผม แม่ อย่ารังเกียจเลยตรวจสอบ
ああ、え、えく、
กูไม่อ่านแล้วกัน
あ、あ、いく。どうしてこんな、私。
มันเกิด มันเกิดขึ้นได้ยังไงกับข้านะโอเคกองเซนเซอร์ออกไปไปไปผ่านเซนเซอร์ละ ผมเข้าออกอย่างแผ่วเบา ในขณะที่ตัววีวีสั่นทุกครั้งที่สอดเข้าไป <laughs> เอากองเซนเซอร์กลับมา ผมแค่ถูเบาๆสองสามครั้ง แล้วคุณก็เกียบถึงเนี่ยนะ ผมมีหลักฐานนี่ไงปัญหาทั้งหมดอยู่ที่มือของผม
違います。
ไม่ ไม่มีปัญหา
それは私の問題じゃないです。
โอ้โห แล้วเราดู นอนลงบนเตียงดูเหมือนจะเป็นปัญหาใหญ่ แต่ผมช่วยคุณแก้ได้ แม่ ผมช่วยคุณแก้ได้
何の問題ですか。
ปัญหา
でも、
แต่ข้า
これで
เซ็นเซอร์กองเซ็นเซอร์
本当に問題を解決できるのですか？
โอ้ เจ้าแน่ใจว่าจะมี ว่าจะแก้ปัญหาได้ วีวีนอนบนเตียง แล้วเธอก็ถอดเสื้อผ้าเล็กน้อย ฟังเป็นพอดแคสต์แล้วกันนะ โอ้ใช่ ผมคิดว่านี่จะช่วยแก้ปัญหาของคุณได้ ของเหลวกระตุ้นอารมณ์ไหลลงมาที่ต้นขาของเธออย่างต่อเนื่อง วีวี่ดิ้นไปมาขณะที่เธอดูเหมือนว่าจะคาดหวังให้แท่งเนื้อของผมสอดเข้าไป
入って、肉を、
เออ
えっと。
เจ้าเคยสอดเข้าไปแท่งเนื้อของเจ้าเข้าไป
気持ちいいです。中が肉棒でいっぱいです。
ดีจัง สอดเข้ามาด้วยแท่งเนื้อของเจ้า วันนี้คุณดูเหมือนไม่เป็นตัวของตัวเองเลยนะวีวี่ ไม่เป็นไร ถ้าคุณต้องการแท่งเนื้อ ถ้าคุณต้องการแท่งเนื้อ <laughs> คุณมาขอผมได้ตลอดเวลา ไม่มีอะไรผิดหรอกที่มีความต้องการ
そうですか。私、
แค่นี้เองเหรอ โอเค กองเซนเซอร์ออกไป วีวี่เปลื้องผ้าแล้วนอนบนเตียง
あの。
ผม อ่าวีวี่ทำไมใช้คำว่าผมอะ
私、今夜、
ข้าอยากนอนที่นี่คืนนี้
ここで寝たいです。
ได้ไหม อ้าว ได้เลย ไม่มีปัญหา อืม แต่ขอถามอะไรหน่อย คุณจะมีปัญหาอื่นให้แก้ไขในขณะที่ผมหลับหรือเปล่า
ないです。
อ๋อ น้องหน้าแดงเลย
その考えを撤回してください。
น้องหน้าแดงเลย หยุดเถอะเก็บความคิดของเจ้าด้วย
私は絶対そうなりませんから。
ข้าไม่ใช่แบบนั้น แต่ แต่เดินมาเคาะประตู แล้วก็ขอเนี่ยนะ ปากไม่ตรงกับใจนะเรา วิวี่หันกลับไปแล้วปิดไฟ
しませんから。あ、
หน้าแดงเลย
あなたが寝てる時に体の上に乗りたいとか、そして。
ไม่ ข้าไม่ได้รู้ ไม่ ข้าไม่ได้คิดจะมานั่งบนตัวเจ้าคืนนี้หรอก <laughs> หรือว่า อืม นั่งได้ครับ ที่ว่างเยอะ อะไรอะ
なんでもないです。
ลืมสิ่งที่ข้าพูดซะ
もう
นอนได้แล้วอ้าว
寝ましょう。
เมื่อกี้เผลอพูดนะ วีวี่ใต้ผ้าห่ม แล้วรีบซ่อนตัว
お、
อ้าว
おやすみなさい。
กองเซนเซอร์ กองเซนเซอร์ ดึกแล้วฝันดี ทำไมนอนต้องถอดเสื้อ กูก็ถอดเสื้อผ้านี่หว่า ฝันดีแต่อย่าทำอะไรแย่ๆถึงยังไงซะ ข้าก็ไม่สนใจ อ้าว ทำไมพูดงั้นนะ
うるさいです。しませんから。
ก็ได้ก็ได้ ผมจะไม่ทำอะไร ฮะ มันสับกันหรือเปล่า อันเมื่อกี้ของวีวี อันนี้ของเราหรือเปล่า เอ้า เกมฮัลโหล กลัวมั่วละ ขอเซฟก่อน แก้ก็ไม่หายวะ ก็ได้ก็ได้ ผมจะไม่ทำ หลับฝันดี วันที่หกแล้วเกิบท่านผู้ชม ทำความรู้จัก ช่วยวีวี ช่วยวีวีคืออะไรวะ เพิ่มจากเราลม ไหนดูดิ
ど、どうして、いきなり。えーっと、
โอเค กองเซ็นเซอร์กลับมา
こう。
ไวมาก ผมไม่คิดว่า วีวีจะร่วมมือกันขนาดนี้ เยี่ยม ใช่ คุณไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อน ผมแน่ใจว่าคุณไม่เคยทำแบบนี้ อ่าฮะฮ่าฮ่าฮ่า
ちょっと待って、あなた、な、な、
เดี๋ยวก่อนเจ้าไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อน
何するの？あそこ。
ข้าไม่เคยทำแบบนี้มาก่อน ข้าไม่เคยทำ หืม ผมใช้มือทั้งสอง <laughs> ค่อนข้างเครียด จุดๆของวีวีเพื่อดูเนื้อ เนื้อนุ่มของ โอ๊ย วีวี ผมเลีย
私、ちょっと休憩。
ข้าจับจุดพัก โอ้โห สักหน่อยไหม ช่วยอีกครั้งเลย
やだ、そんなに開け、話。お願いです。
สคริปต์ สคริปต์บันไดกัน <laughs> เอ้ย ทำไมความเครียดน้องขึ้นมาล่ะ เฮ้ย ความเครียดน้องขึ้นมา งั้นก็สนทนาก่อน
怪我をするのは痛いです。
เอาไปพันหน้าแล้วกัน เจ็บคอละ